สวัสดีครับเราก็อยู่กับช่องสัญญาพาไปนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ระหว่างเดินทางนะครับ ก็คิดว่าจะแวะเที่ยวสักหน่อยตรงนี้ก็คือน้ำพุร้อนเทพพนมนะครับ อยู่ทางไป จาก ระหว่างออบหลวงนะครับ มาไปเส้นทางแม่แจ่มนะ ไปทางนี้นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับผมค่าเข้าเนี่ยคนละยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นรถเครื่องเนี่ย ยี่สิบบาท ถ้าเป็นรถยนต์สามสิบบาท แล้วมันก็จะมีน้ำพุร้อนที่เราไว้ใช้ในการอาบนะครับ ก็อยู่ตรงนู้นเนาะ อยู่ตรงนู้นนะห้าสิบบาทนะเดี๋ยวผมจะ ก็เดี๋ยวเราชมเนาะคลิปนะครับ ในคลิปว่ามันมีบรรยากาศยังไงบ้าง ก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์ไปดูติดตามได้นะครับขอบคุณครับ
ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ จอดรถ นะครับส่วนฝั่งนู้นก็น้ำพุร้อนนะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับมีห้องน้ำให้เราได้เข้าห้องน้ำนะครับมีโต๊ะให้เรานั่งครับนี่บรรยากาศข้างในนี้ อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เราก็อยู่ที่นี่นะครับผมนี่คือ น้ำพุร้อนเทพพนมนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูบรรยากาศนะครับโดยรอบๆว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่นะครับอันนี้คือบรรยากาศโดยรอบๆของน้ำพุร้อนเทพพนมนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองเดินดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ อันนี้ก็คือน้ำพุร้อนนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูนะฮะบรรยากาศ ความร้อนข้างในเขาบอกว่าความร้อนตรงนี้นะครับอยู่ที่แปดสิบห้าองศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่ร้อนมากถ้าโดดเข้าไปก็คงน่าจะไม่เหลือนะครับ บรรยากาศดูนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู โอ้โหความร้อนนะฮะร้อนมาก อ่า อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับผมทางเดินนี่ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุร้อนเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าเราก็สามารถที่จะลงไปอาบได้แต่ผมน่าจะ ไม่นะครับเรามาดูก่อน เรากลับมานะครับบรรยากาศเราก็เดินเล่นนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะวิ่ง วิ่งเล่นได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับว่า จุดตรงนู้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเราจะไปดูกันนะครับ นี่ อันนี้คือจุดต่อไปนะครับผมเขาบอกว่าจุดนี้เนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบองศาเซลเซียสนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ร้อนกว่าจุดเมื่อกี้จุดเมื่อกี้คือแค่แปดสิบห้าองศาเซลเซียส เรามาดูนะครับตรงนี้ว่าเป็นไงบ้าง นี่นะครับผมพามา มามามา โอ้โหความร้อนคือ อันนี้ขนาดผมอยู่ไม่ค่อยห่างนะครับมันร้อนมากเลยนะครับนี่นะครับ น้ำพุร้อนเทพพนม นี่นะครับผมนี่นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาอาบน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับให้ทุกคนอาบกัน โอเคนะบรรยากาศอันนี้คือน้ำพุร้อนนะครับผมน้ำพุร้อนเนาะถ้าเราโดดเข้าไปมันก็ร้อนมากนะครับทีนี้เรากลับมาดูที่ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ นะใครที่ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะครับคือเราเดินวนจนรอบนะครับตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับก็ให้ทุกคนมาได้นะครับผมแวะผ่านมาทางนี้ ทางไปแม่แจ่มนะครับผมมันยังไม่ถึงนะเนี่ย แม่แจ่มน่าจะประมาณสักสามสิบห้ากิโล นี่นะฮะบรรยากาศ โอเคเนาะบรรยากาศดีมากนะทุกคนนี่นี่ผมก็มาละ พาทุกคนมา อยู่กับช่องสัญญาพาไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่นะครับอันนี้ก็คือน้ำที่ ลงไปนะครับเขาก็จะทำ บริเวณน้ำลงไป ตรงนี้นะครับผมนี่เขาบอกว่า บ่อน้ำร้อนไข่ต้ม เจ็ดถึงสิบห้า นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่บรรยากาศ ร้อนนะครับขนาดผมอยู่ห่างประมาณนี้นะความร้อนที่ได้รับเนี่ยเยอะนะฮะ นี่ อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน ที่เข้ามารับชมช่องสัญญาพาไป ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ บอกได้นะครับว่าให้ไปถ่ายทำที่ไหนถ่ายเรื่องอะไรคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บเรื่องราวไว้เป็นวิดีโอนะครับเผื่อที่ วันหลังวันข้างหน้าเอาไม่ใช่วันหลังสิต้องวันข้างหน้าเนี่ยจะได้กลับมาดู นะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับผมกับภาพบรรยากาศที่น้ำพุร้อนเทพพนมนะครับผม บรรยากาศคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ